กี่ตัวกี่ตัว โอ้หลับเลย นอนหลับนอนหลับ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด ไม่ตื่นเลย ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งตุ้งติ้งโห สามสี่ห้าหก แปดเก้าโอ้ มามาออกมา ตื่นตื่นตื่น ตื่นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว เออยังออกมาเลย เอามา หลับเสย แม่ไปไหนนี่แม่ไปไหน หืม แปดป่ะแปดตัวป่ะ เอ้ย ข้างนี้ข้างนี้ ปึ๊บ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 นี่ทำอืด ติ้ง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  ติ้ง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  มามา เอ้ยแม่ไปไหนนี่หื แม่ไปหาอาหารแล้ว ข้างนี้ข้างนี้ ไหนไหน ติ้ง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  ติ้งติ้งอ้าว โอ้เจอหน้าเลยเนี่ยจบแล้ว มามา มา มา มาเร็วเร็ว เร็วเร็ว ติ้ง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  นอนเฉยเอามา เออเถอะ เออหูหน้าแล้วเนี่ย เออ อยู่ในถ้ำเลย ถ้ำนี้ก็มี มีสองถ้ำเลย มามามา ถ้ำนี้กี่ตัว ถ้ำนี้กี่ตัว หืม ถ้ำนี้กี่ตัว หืม หนึ่งสอง หกเจ็ดโอ้เท่ากันเลย ออกมาออกมา แม่ไปไหนนี่ แม่ไปหาอาหารอีกแล้ว อุดนิดอุดนิดอุดนิด อุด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  อุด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  อืม โอ้ย แต่ในถ้ำเว้ย